ทำไมอะ
เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
ไม่รู้ก็แล้วแต่ ทำไมเราจะไปเชิญที่ไหนเชิญที่ร้านค้าหรือไง หรือไปเชิญในตามส้วมห้องน้ำหรือไงก็เชิญที่บ้านดิหายคนตรงไหนไหนบอกมาไอ้แถวนี้ว่าไง อึดอัดหรือเปล่า อึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดไหม ถามคนจนเขาดิเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยเขาประชุมกันเป็นชั่วโมงเนี่ยเรื่องอะไรมา
ตะลือตกบ้าน
เรื่องคนจนทั้งนั้นเรื่องประเทศทั้งนั้นไม่ได้เรื่องอำนาจผม ไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ
ตะลือตกบ้าน
ด่าที ทำไมอ่อนมาก็บอกโอ้ยไม่ได้เรื่อง พอเข้มขึ้นก็โมโหเอาแต่ มันจะให้เป็นยังไงวะไม่ใช่ผมเป็นยังไงถามดิ
ไงพระเจ้า แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัตว์
ผมถามไปที่ประชาชนทั้งประเทศนี้ว่าท่านต้องการอะไรบอกผมมา
ลุงจะดำรงตำแหน่งนายกอีกนานไหมชาวบ้านเรา
เดือดร้อน
เหมือนกัน มีเลือกตั้งเร็วๆแล้วปีนี้ไปไกลจ้าคงไม่มีใครรอหรอกทั้งปีออกให้รออีกแห่งหนึ่งไม่ได้หรือไง ก็คำว่าเล่นของลุงมันนาน จะให้เอาผู้ดีๆหรือให้เอาลุงออกไป
ผมจะทำให้